สิบสองสิบสี่สิบหก แปดยี่สิบ สวัสดีค่ะ วันนี้ไอพาพี่น้องไปหาอีลอกค่ะ <laughs> เรียนแบบโอลิฟ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ไอพาพี่น้องมาหา อีลอกนะคะ มาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่สี่โมงแรงแล้วนะ ค่อยบ่เคยไปเศร้าดอกสิว่าไปก็ได้ ตอนนี้ เราก็เห็นแล้วนะคะทุกคน นี่คืออีลอกนะจ้ะ อีลอกอีลอกเด้ออีลายกับอีลาย มันสิมีสีม่วงแล้วก็สีเขียว สวยไหม
มันจะหอมมาก
หอมเนาะ ดอกหอมหอม เวลาแกงกันลอกออกไปนะจ๊ะ ถ้าถึงยาวนี่สิคันจักหน่อย แต่ค่อยบอกคันเพราะค่อยมึน ถ้าเป็นสีม่วงนี่ค่อยบ่มีสิทธิ์เห็นเลยนะ ถ้าสีนี่นะเห็นอยู่ เจ้าก็แซงขึ้นแน่ก็ได้ดอกยาย เจ้าเห็นหู
ที่ไหน
สามแล้ว เดี๋ยวค่อยสิบุตรงนี้เด้อ เจ้าบ่ต้องบุเข้ามาดอก ค่อยเป็นแซมได้ยาย ค่อยได้สามเส้นเอาได้ยาย เจ้าได้ยาย
ยัง
ต่อให้บ่
ไปต่อให้ก่อนเลย
โอเค ไปกันเลย
เคยเห็นตอนหนึ่งเคยเห็นสามห้าดอก
เนาะจุ่มหนึ่งเนาะบ้านเมืองเห็นสองดอก
เนี่ย
เจ้า
เห็นห้า
หานเด้
หน่อยได้สิเอาละ
เอาเลย
เอาเหรอ ไปถอนเลย ดอกหนึงแต่ว่าอีกดอกหนึงมันน้อย ค่ะ อีกดอกหนึงก็น้อยเขาเห็นอีกดอกหนึงแหละ
ค่ะ
มันน้อยซ้ำของที่โบโล
สาวโคกจ้ะไอซิว่าอย่างไรฟังอาการของไอมันนี่เด้อไอซิว่าในใดก็อย่า
ย่อยใส่เข้าทางนี้มาทางนี้ เอาช่วยฟังเด้อ
ไผสิว่าหยังให้ฟังเด้อไผสิว่าจังใดก็อย่ามื้อนี้นะเสียงค่อยเปลี่ยนแฮงเลย แล้วค่อยก็ไออยู่หมดมื้อไออยู่หมดมื้อเลย ไอปุ๊บ ขี้มูกย้อย โตฮ้อนไอก็ไอแห้ง อาการคือเป็นโควิดแล้วมื้อนี้เสียงเปลี่ยนเลยแต่ ไอบ่ตรวจเลยจ้ะไม่ตรวจเท่ากับไม่ติดแค่เราก็บ่ได้ไปสัมผัสคนอย่างมากมายเนาะสัมผัสแต่เราเนาะแต่ตอนนี้คนรอบกายเออยาย คนรอบ
มาโคกมาดง
คนรอบกายอายก็ติดหลายคนแล้วเนาะบ่เนาะเฮาก็มาโคกมาดก
บ่
เหม็นได้
ก็ต้นหมานึงเลย
<laughs> คือต้นหมาวะ
นั่นดิ
<coughs> นี่จะ <coughs> ไอแบบนี้ไอก็ย่านไอเป็นอีหยังเด้อย่าเพิ่งเป็นอีหยังเถอะเพราะว่าถ้าสมมติไอเป็นอีหยังนี่ไอก็สิเดินทางบ่ได้ถ้าสมมติว่าไอไปตรวจ เอ่อโควิดแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง ค่ะ แล้วอยู่ไส ว่าไงฟังคุณเกต ถ้าสมมติว่าไอไปตรวจโควิดเนาะไอเดินทางวันที่สี่นะคะก็คือวันที่ห้านั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืนมันก็เป็นวันที่สี่เนาะ ไอเดินทางไปฝรั่งเศสนะจ๊ะไอเดินทาง สายตรงไปเลยสิบเอ็ดชั่วโมงเนาะจากแบงคอกไปปารีสสิบเอ็ดชั่วโมงขามา เป็น สิบสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเออนั่นแหละเบอร์ไอก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าไปกรุงเทพ เราไปตรวจเจอมันนี่ไอก็ไม่ได้เดินทางได้แล้วก็มากุสุมาก็ไม่ได้เด้อโบเขาสิเอานายเข้าไป โรงแรมนะไปกักตัวสิบสี่มื้อเศร้าจะได้บินไปประมาณนี้เนาะไอก็ ไม่อยากจะเสียเวลาสักเท่าใด ในการที่สิเดินทางไปมาไปมานะ ฮอดเวลาไปก็สิไปเลย โอ้ยขี้มูกข่อยย้อยอาการข่อยบ่สู้ดี โบฮับพลาดอะไรตรงนี้โบ ฮับพลาดอะไร แต่ อายบ่รับออเดอร์เด้อจ้า ให้เบิ่ง มัน มันก็
มันเป็นแต่ก่อนเป็นผู้ช่างแบบเป็น
ผู้ช้างไม่ด่างนี่
สวยมากเนาะ
สวยเนาะ
สวยมาก
เบิ่งนี่มันด่างแห้งแบบ ไอ้ขุดขายได้ปีที่แล้วปีนี้ไม่ได้ขุดขายได้จ้ะไม่รับออเดอร์เพราะว่าหนึ่งคือใกล้จะเดินทางแล้วละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากเนาะ นี่เบิ่งนี่แต่ไม้สิขุดไปปลูกเบิ่งนี่ เบิ่งนี่มันด่างแบบเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมันด่างแบบงามเนาะแบบเห็นชัดเจนนะ นี่เขาเรียกว่าภูช้างใบด่างนะคะ กกนี่นะเป็นพันปีที่แล้วกกละพันสองเห็ดราคาให้กับคนที่ซื้อไปประดับแหงเบิ่งนี่เต็มอยู่พู โอ้ยข่อยอยากอยู่เด้ข่อยสิมาขุดขายกกละห้าร้อย อ่ะ มะพร้าวเฮาล่ะ อยู่ใส่ฮะ ไปไปเบิ่งโซนพุ่น หายแล้วนี่หายากเนาะบ่เนาะ หากระเจียวง่ายกว่า เบิ่งนะเพื่อสิได้เอา ตอนนี้ได้จักอันแล้ว ถ้าถามว่าพ่อแกงหรือยังพ่อแกงแล้วได้จ้ะเพราะว่าอีหลอกนี่จะใส่แต่มันกะสิบ่แซ่บโดยส่วนมากคนทางอ้ายคนสิไปแกงใส่ ไข่มดแดงกระดูกหมูแล้วก็บางเทื่อก็ใส่ หน่อไม้ไปด้วยเนาะแปดเส้นแล้วขออีกห้าเส้นปะ มาค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าห้าเส้นเราจะตามหาเจอไหมแต่ว่า บอกได้คำเดียวว่าเราก็ต้องพึ่งน้องเกดนะคะ เพราะว่าเราหาไม่เป็น หาเป็นอยู่แต่ตาบดี นี่มันต้องเร่งแบบนี้เลยพี่น้องนี่ เพราะว่ามันสีคือกันเนาะโบเนาะ จักเสียจังได้จังพอ กระปูแดงหลายหลายป่าน
นี่ค่ะ เอาเลยยายเอายายเอายาย
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เจอ เส้นที่ หมดปะยายใส่
ไปแล้วต่อ ไปแล้วใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เส้นที่ สิบสอง นี่อีกหนึ่งเส้น สิบสามแล้ว มีน้ำใจจริงๆ หอมอีหลีเด้อดอกอีหลอกเนี่ย นะแม่มาหมาไม่กัด แต่มดกัดนะลูก <laughs> โอ้ยดอกนี้สวยมาก
ไป
ยายยายยายเอานี่ออก
ใช่ โทรไปกับนาอาย
เจ้าคือประมาณหลายแทะ ใส่คะ
แล้วก็พูนแล้วก็พีแล้วก็พูน
โอ้ เจ้าคือสายตาดีแท้ โอ้ยตรงนี้อะไรเห็นนี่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 โอ้มาดูนี่ ตัวนี้เราเห็น ปูใหญ่มาก ใจเย็นในเถาะเนาะโบ ใส่นี้ เอาเห็นนี่โบหมาน นี่อีกยาย แก่แล้วนี่ อันนี้ยาย เกือบได้ออกทางส่งหน้าและผ่าเลยเดี๋ยวนี้เนาะ มานี่ค่ะไหนยาย สุดท้ายแล้ววะ
ทันเด
ใส่ แค่เจ้าเห็นแล้วล่ะ
กระซ่าเขาอยากเห็นกัน
เห็นทีหลังกะยะแต่คอยก็เห็น หรือเจ้าสิเถียง
คนเยอะแล้วมันมีกลุ่มหาดอก
เป็นสิบเลยนะตัวนี้เลย นี่ค่ะ อืมได้หลายเดี๋ยวพี่น้อง พ่อแกงเราได้นี่เลย
ก็เสียงตัวหัว
ทุกคนวันนี้พวกอายก็ได้สองสี่หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหก แปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดเส้นแป๊บเดียวหนึ่งเดี๋ยวไอขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะอีลอกนี่ไอสิไปให้พี่สาวเพิ่นแกงให้พ่อแม่กินเนาะไอก็คงสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งว่าวิธีการเอ่อเฮ็ดกินเฮ็ดแนวใดเนาะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอืม ยามลมโชยมาพาใจดวง